ถ่ายกันให้พอเลย น้ำใส ปลาก็ชัดแจ๋วเลย ตัวดำมันพรึบเลย ตัวดำพรึบเลย สวยงาม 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 อยากจะลงไปแช่น้ำด้วยจังเลย น้องปลาพลวง เดี๋ยวป้าออถ่ายกับ น้องปลาพวงหน่อยเห็นไหมคะ มันมากันดำมืดเลยค่ะ ได้ยินเสียงป้าออ เดี๋ยวเราก็จะไปดูน้ำตกกันต่อนะคะ มานั่นน้องปลาพวงมาแล้ว มาแล้วน้องปลาพวง น้องปลาพวง เพื่อมุ่งสู่ไปอุทยานแห่งชาติศรีพังงาค่ะ เราก็ไปกันเลยสิคะ ตอนนี้ป้าออเข้ามาที่อุทยานแห่งชาติศรีพังงานะคะ กำลังติดต่อ เจ้าหน้าที่เพื่อขอผ่านเข้าไปข้างในนะคะ เปิดประตูให้ผ่านนะคะ นี้เราก็เข้ามาในอุทยานแห่งชาติศรีพังงาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย ค่ะ ชอบเที่ยวป่ากึบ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 ชอบเที่ยวป่าค่ะ เที่ยวป่าภูเขากันงามๆสวยๆเลยนะคะ สวยๆงามๆกันเลยค่ะ ก็ ดูบรรยากาศจากบนรถกัน นะคะค่ะก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ มีป้ายบอกนะคะ มีร้านอาหารด้วยค่ะ แล้วเราก็ไปดูข้างในกันต่อนะคะ บริเวณกลางเต็นท์โล่งเลยค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ โอ้โห วันนี้เราจะนอนไหมเนี่ยที่นี่ค่ะ ถ้าเหงามากก็ขอเปลี่ยนสถานที่นะคะ บอกไว้ก่อน เข้ามาแล้วดูเงียบมากเลยค่ะ สงสัยจะไม่ได้พักที่นี่นะคะ น่าจะไปพักที่อื่นแล้ว อุทยานแห่งชาติศรีพังงาน่าจะขอลาก่อน แต่จะขอเข้าไปดูปลาพวงก็แล้วกันนะคะ ไปดูปลาพวงกันนะคะ เข้ามาเส้นทางก็สวยดีค่ะ มีต้นไผ่สองข้างทางขนาบกันนะคะ ก็สดชื่นนะคะ แต่คงไม่พักที่นี่ค่ะ แต่จะเข้าไปดูปลาพวง เห็นเขาบอกว่ามีน้ำตกด้วย น้ำตกที่นี่ชื่อว่าน้ำตกตำหนังนะคะ ค่ะป้าออก็จะไปดูปลาพวงค่ะ แล้วก็น้ำตกขอดูไว้ก่อนค่ะ เกือบถึงแล้วค่ะ เห็นป้ายรำไรแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็มาชมวังปลาพวง เดินชมธรรมชาติค่ะ ดึงดานพืชพันธุ์นะคะ ก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติศรีพังงานะคะ เดี๋ยวไปกันต่อกับป้าออค่ะ ให้ดูต้นไม้สูงป่าเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตอนนี้เราก็ เห็นแหล่งปลาพวงค่ะ เป็นปลาพวงที่มันอยู่ตามหินนะคะ ปลาพวงนี่ตัวมันจะใหญ่ๆดำๆค่ะ อยู่ตามซอกหิน ชอบน้ำเชี่ยวค่ะ ค่ะนี่คือลานจอดรถ ที่บริเวณนี้กว้างหน่อยหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปลาพวงกันค่ะ เจ้าหน้าที่เรียกให้มาดูรูปปลาพวงค่ะ
ดูก่อน
อ๋อ เดี๋ยวดูรูป
ดูออเดอร์ก่อนแล้วค่อยเดินไปใช่ไหม
ไปถึงเกือบภูเก็ตอ่ะ
ครับถ้าผ่านก็แวะก่อนใช่ไหมครับ
ผ่านมันก็แวะก่อน
ค่ะแวะก่อนค่ะ
ไม่ได้ค้างหรอกครับ วางปลาพวง ศึกษามาจากกัน
นี่วังปลาพวง
ช่วงหน้าฝนเนี่ยน้ำจะเบลอ
นี่คือในบริเวณอุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
น้ำหมดเลย
ศรีพังงานะคะ เจ้าหน้าที่แนะนำให้เดินไปดูปลาพวงค่ะ
นี่เรามาชม
ทางที่จะไปดูปลาพวงค่ะ มีแต่ป่าสูงทั้งนั้นเลยนะคะ
น้ำตกตำหนังนะคะที่นี่
ลง
น่า
น้ำตก
บันไดนี้
เที่ยวมากเลยค่ะ
ไม่มีปลาเลยครับที่หน้าน้ำตกไม่มีปลา
เชิญนะคะมาเที่ยวกันค่ะ ค่ะ
อยู่หน้าน้ำตก
อันนี้คือกฎกติกา อันนี้ป้ายบอก เป็นวังปลาพลวงนะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้ทางอุทยานมีแขก2คนนะคะ คือมีคุณลุงกับป้าออเท่านั้นค่ะ เราก็จะเดินกันไป2คนนี่นะให้คุณลุงนำหน้านะคะ เพื่อที่จะไปดูวังปลาพลวงค่ะ นี่เราก็เห็นแล้วนี่แหละ มันชอบว่ายน้ำเชี่ยวๆอ่ะ
ปลามันสวยปลาดุก ปลาช่อนนะ
เรามาเห็นปลาพลวงแล้วนี่เห็นไหม มันมาเป็น
มันต้องเอาไฟส่อง
นี่เห็นไหมคะปลาพวงอ่ะดำเลยดำเป็นพวงเลย มันเป็นพลวงเลยดำมืดเลยมันนิ่งเลยพอเห็นคนมันนิ่งเลยอ่ะ นี่มันว่ายทวนน้ำนะคะดำมืดเลย นี่แหละนี่แหละปลาพลวงเลยแหละ ปลาพลวงทางใต้จะมีเยอะนะคะ นี่ปลาพลวงเลย กระดิกมั่งดิ อยู่นิ่งเลยอยู่นิ่งเลยน้องปลาพวง ค่ะก็มาดูธรรมชาติรอบๆกันนะคะ ค่ะเงียบดีจังเลย ธรรมชาติเงียบเงียบดีจังเลยค่ะ วังปลาพวง ที่เขาเรียกเป็นวังเพราะว่าเป็นที่อยู่เป็นที่เวิ้งที่ว้างของน้ำนะคะ มาชมปลาพวงกันค่ะ ปลาพวงปลาพวง เห็นไหมคะมันไปเป็นคู่เลยน้ำใสเลยเนี่ย มันไปเป็นคู่เลยถ่ายมันเลยนี่ ปลาพวง ถ่ายว่ายไปเลยน้องปลาพวง มันไปอยู่นั่นสงสัยมันเรียกประชุมกันตรงโน้นนะคะ
มันร่มเลย
มันร่วมกันไปอยู่ประชุมกันตรงโน้นเลย แล้วก็ลงกันมาเป็นฝูงเลย วันๆไม่ต้องทำอะไรนะว่ายไปก็ว่ายมาแล้วนะน้องปลาพวง น้องปลาพวง ตัวดำเมี่ยมเลยนี่นี่นี่ สวยเลย มาชมปลาพลวงค่ะ นี่มาอาบแดดกันเลย น้องปลาพลวงอาบแดดกันเลยค่ะ มาเลย ดูฝูงโน้นนะคะ ปลาพลวง นุ่นดำนอนนิ่งเลย ตัวนี้นอนไม่ออกแดดเลยเนี่ย กลุ่มนี้ไม่ออกแดดเลย นอนนิ่งเลย ไม่ออกแดดเลย มา มา มาเลย มาเลย ว่ายไปดิ ว่ายไปดิ ว่ายไปเลย ว่ายไปเลย นี่ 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 มาอีก มาอีกไหม มากันเยอะๆเลย นี่ นี่ค่ะ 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 ที่นี่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติ ศรีพังงานะคะ อันนี้ก็คือแหล่งปลาพลวงที่อยู่ในลำธารน้ำแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวป้าออถ่ายกับ น้องปลาพลวงหน่อยเห็นไหมคะ มันมากันดำมืดเลยค่ะ ได้ยินเสียงป้าออ เดี๋ยวเราก็จะไปดูน้ำตกกันต่อนะคะ มา มา นั่นน้องปลาพลวงมาแล้ว มาแล้วน้องปลาพลวง น้องปลาพลวง ถ่ายกันให้พอเลย น้ำใส ปลาก็ชัดแจ๋วเลย ตัวดำมันพรึบเลย ตัวดำพรึบเลย สวยงาม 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 อยากจะลงไปแช่น้ำด้วยจังเลย น้องปลาพลวง